ครับวันนี้มาอยู่กับช่องของโอโม่ครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกลางน้ำครับ
และ ครับ ไปช่างกับสร้างกันเลยครับ
อ่า เดี๋ยวการนำเรามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบล็อกไม้ก่อน
บล็อกไม้ เดี๋ยวเอาบล็อกหินก่อนแป๊บ
สร้างตัวนี้ล่ะ
อ่าการการหาที่ที่สร้างเลย เอาบล็อกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม้สีอะไร
สีน้ำตาล
เย่สร้างบ้านกลางน้ำนะ
น้ำไม่ลึกว่ะ โอ้เราสร้างผิดว่ะ ไปไปไปนู่น
สร้างผิด เดี๋ยวการนำผมมานะ
เห็นไหมนะโอ้โห ทะเลเลยนะ
การการการอย่าเพิ่งไปไกล เราสร้างตรงนี้กลางน้ำตรงนี้
เอาเลยมุดลงมุดลงน้ำก่อน
เดี๋ยว มุดมุดลงน้ำการการใช้เอสเสาขึ้นมาเลย
ไม่เห็นล่ะอยู่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราปรับให้มันแจ้งด้วยนะ เพราะว่ามันจะค่ำผมขออนุญาตปรับให้มันแจ้งครับ เพราะว่าผมไม่ผมเล่นในมือถือเหมือนเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสูงเกินเพื่อน
เอาลงขอโทษอะไร
วันนี้ไม่ได้เล่นกับน้องครับเล่นกับเพื่อน ใช่ไหม
ใช่
อ่า เพื่อนกันก็อัดคลิปเหมือนกันครับ เพราะว่าอย่าลืมติดต้องเอ้ยติดตามช่องอะไรนะ อ่าสมเสียการกระบะซิ่งครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า เรามาปูช่วยกันเร็วๆสีถ้ำ
โอเคโอเคมามา กินกินน้ำ
เอ่อ เดี๋ยวผมขอตัดตอนผมอ่าทำไอ้นี่เสร็จนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเลิกตัด อ่าเดี๋ยวผมขอตัด ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
การปู
การปูพื้นของเราก็ไม่ได้ยาวนาน ก็ไม่ได้ยาวนานอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ปูพื้นแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างต่อเดี๋ยวผมผมตัดเหมือนเช่นเคยนะครับ อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเอ่อโครงครับ เพราะว่าเพื่อนกันผมทำหลังคาครับ ผมไปทำเพดานครับ โครงเราก็ช่างช่วยกันครับ อันนี้คือไฟสามารถเปิดปิดได้ครับ ใครทำเป็นก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอ่า เราจะทำที่นั่งเล่นครับ บ้านกลางน้ำครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องทำกระจกตรงนี้แล้วก็ทำอะไรตรงนี้อีกมากมายครับ ก็ผมเดี๋ยวผมขอสร้างก่อนนะครับ ก็จะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าไฟเราก็ทำได้แล้วครับ ไฟบ้านเราก็จะออกมาสวยๆประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
มีอันปล่องไฟนำครับปล่องไฟว่าใกล้จะค่ำแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ผมขออนุญาตไปนอนก่อน
ครับ
ว่าเราไม่ปรับครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึงนะผมทำทีวีก่อน
เอ่อรอแป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ๋อ
ทำ
บ้านเมื่อกี้น้องผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามารีวิวต่อเลยเดี๋ยวผมปิดประตูกันครับเดี๋ยวเพื่อนผมสีดา อ่าเนี่ยครับภายในห้องก็สีงามแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราก็แค่รออ่าวางหีบตรงนี้ นี่วางตรงนี้นี่ครับที่ผมชี้นี่เห็นไหมแล้วก็ วางโต๊ะครับตรงนี้ แล้วก็จะทำทีวีทีวีเอ่อทีวีปลอมครับ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเตาแล้วก็ ที่ทำที่ล้างมือที่ก๊อกน้ำครับ
ไม่มีห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำไม่ไม่ไม่ต้องทำก็ได้ครับ หรือว่าเพื่อนจะทำเพื่อนจะทำก็ทำได้ทำทั้งนอกเลยเพื่อว่าพื้นที่มันเหลือ
อืม
นี่ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัดตอนผมสร้างเสร็จครับ
ครับ
อันนี้คือตัดตอนสร้างเสร็จเลยนะครับ
เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อร่มอันนี้ก็จะเป็นเอ่อข้างนอกครับอันนี้ก็จะเป็นสวนห้องน้ำครับ
ใช่ครับแต่ว่าห้องน้ำเรายังไม่ได้ทำโถส้วมเลยครับ
ห้องน้ำไม่ทันทำโถส้วมครับเพราะว่าเราที่ปะไว้ก่อน เราก็ทำให้มันงามแค่นี้พอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แล้วก็ ไฟก็ ไฟก็เต็มระบบครับอันนี้ก็คือเป็นที่นั่งเล่นครับนอนเดี๋ยวผมจะนอนครับ
เดี๋ยวเราตั้งภาพกันก่อนครับ
นี่นอนครับนั่งเล่นนอนก็ได้ครับเป็นดอกไม้สวยๆให้แนมเบิ่ง แล้วก็
ให้มองดูนะครับ
อันนี้ก็เป็นเงี้ยงก่อนดิ เป็นพม่านครับ พม่านอันมองไปซื้อๆมันไม่เป็นพม่านหรอกเพราะว่าออกพม่าน
อืม
นี่ก็จะเป็นเตียงนอนเหมือนเดิมครับสวยแล้ว เอาการลืมวางหีบ ไม่ได้ครับไม่เป็นไรก็นี่ตรงนี้ก็เดิมครับก็
จบไปแล้วนะครับคลิปนี้
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
นะครับ ไปเริ่ม
มาพี่
ไปเริ่มเริ่ม ไปแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เสร็จไปเต็มที่เรียบร้อยนะครับบ้านของเราก็สวยๆประมาณนี้เลยครับ เอ่องามๆก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ